อืม วันนี้เราปั่นข้ามจังหวัดมากินกาแฟ
กินกาแฟที่ ข้ามจังหวัดมากิน
จ๊ะเอ๋กาแฟ หลบหลุม
หลบหลุมหลบมุม
มุมไหนเราหลุม
อ่ะ
หอรออุมา เอาเหรอ
ก็ก็เขาอ่านถูกแล้วอันนี้เขียนผิดอ่ะ
อ๋อ กาแฟ อ๋อ จริงๆต้องหลบมุมเหรอ แหม
หลบมุมเพื่อ หลบมุมเพื่อไหนไหนที่ ที่ก็สอนอ่านตรงไหนวะ
เออ นี่ตรงนี้
อ๋อหลบหลุม
หลบหลุม แล้วบอกผมอ่านผิดได้ไง ผมอ่านน่ะถูกแล้ว
เออ
<laughs> เหรอ
หลบ
เออ
ก็ดีเหมือนกันได้หลบหลุมหลบหลุมได้
สองพี่น้องใช่ไหม สองพี่น้อง สุพรรณบุรี วันนี้มากินไก่ อื้อหือ
กาแฟกิน
พี่ก็สอนเนี่ย
กาแฟเขตสุพรรณนี่อร่อย
อ้าว มี
อันนี้ข้าวเหนียวสุพรรณอร่อย
ข้าวเหนียวสุพรรณ
ข้าวเหนียวสุพรรณอร่อยนะคะ
ถ้ามันเกิดเผ็ดเผ็ดนี่อร่อย
<laughs> เออ มีอะไร มีไส้อะไรบ้างเนี่ย ไส้อะไรบ้าง
มีไส้แห้งกับไส้ไส้หิว
อ่า อัน
เผือกมันแล้วก็ฝอยทองค่ะอันนี้สามเหลี่ยม
เปลือกเปลือกมันฝอยทองสามเหลี่ยมนี่อะไรครับเนี่ย
อัน อันนี้สามเหลี่ยม อันนี้เผือกหอย
อ๋อ อันนี้ อันนี้ฝอยทอง โอ้โห แต่ปกติจะมีแผงพระนะครับช่วงนี้ โควิดก็เลย โต๊ะว่าง อ๋อเหรอ อ๋อ นึกว่า <laughs> นึกว่าหยุดช่วงโควิด
หรือว่าทาง ผู้กองเขา ขอ
เออ เอาหลบหลุม <laughs> หลบหลุม
ได้อยู่หลายรอบแล้ว
เออ เป็นพรีเซนเตอร์ได้อยู่
ซื้อมาใช้งาน ชอบนมเยอะชอบนมน้อยใส่เอานะคะ พี่พี่โกศล
เออ อ้าวมา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกันเปิดปากค่ะ
อืม จะกิน
เยี่ย กำลังจะกินนะคะ
อืม
ฟินมากกาแฟ
<laughs>
อ่ะเราพนักงานเสิร์ฟ
ปั่น ปั่นมาขนาดนี้แล้ว
พนักงานเสิร์ฟมาพี่เชียน มาพนักงานเสิร์ฟ
อ่า
ต้องต้องรับใช่ไหม
อัน อัน อันนี้เราเรา
เอ๊ะ
เราห้ามนั่งกินนะ เราต้องถือเดินกินกันอยู่ตรงนี้
ห้ามนั่งกินค่ะ โอเค
ช่วงนี้ กิน กินกันห่างๆ อืม
ห่างๆอยู่แบบแค่ห่วงห่างๆ
อืมกิน กินห่างๆ อันนี้ดูถ่ายหน้าแม่ค้าหน่อยดิ อันนี้หน้าแม่ค้า แม่ค้า แม่ค้า <laughs> อืม
หน้าแม่ค้าขึ้นหน้าค่ะ
<laughs>
อ่า อร่อย อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยที่สุดในสามโลกแล้วตอนนี้
โอ้โห อร่อยเลย ฟินมากเลยค่ะ ไหนข้าวเหนียวอะไรนะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวฝอยทองอันนี้
ฝอยทอง
ข้าวเหนียวฝอยทอง
ดูค่ะดูแล้วน่ากิน น่าอร่อย